สวัสดีครับ พบกับช่องหลากหลายพระเครื่องครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันครับเป็นพระ เขาเรียกพระสายเฮี้ยนครับ หรือเป็นพระผงกระดูกผีครับ ทั้งหมดมีอยู่4สำนักด้วยกันนะครับ ที่ผมสะสมไว้นะครับ อาจจะมีสำนักอื่นมั่งก็มีนะครับ แต่ว่าที่รู้จักก็ ส่วนใหญ่ก็จะมี4สำนักใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องหลากหลายพระเครื่องครับ เบอร์โทรก็ 0819923750 ครับ ID Line ก็ 0819923750 ครับ หรือว่าสแกน QR Code มา ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันครับ องค์แรก จะเป็นพระ ผงกระดูกผีนะครับ ของหลวงพ่อพุ่ม วัดโคนสวายครับ นครราชสีมาครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์พระแม่ธรณีชนะมารนะครับ นี่ครับพระแม่ธรณีกำลังบีบมวยผมอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงล่างนี่นะครับ ทั้งบนนี้จะเป็นรูปพระพุทธนะครับ นั่งบัวอยู่นะฮะ เป็นพระสายเฮี้ยนครับ ผสม ขี้เถ้าตะกอนจากการเผาศพนะครับ ของผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะครับ เอามาเป็นส่วนผสมในการทำพระนะครับ ครับ พระผงกระดูกผีนะครับ หลวงพ่อพุ่ม วัดโคนสวายนะครับ นครราชสีมานะครับ สร้างเมื่อราวปี 2473 ถึง 2474 ครับ เป็น พระผงกระดูกผี รุ่นแรกๆของประเทศไทยเลยนะครับ หรืออาจจะมีสร้างก่อนหน้านั้นของสำนักอื่นก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ในประวัติ หรือในสายที่เขาเล่นพระสายเฮี้ยนกันเนี่ย เขาว่าสำนักหลวงพ่อพุ่มเนี่ยนะจะเป็น ผู้ที่ทำสำนักแรกนะครับ ที่ทำออกมานะ ครับเดี๋ยวให้ดูเนื้อหานะฮะ นี่ครับ ผงกระดูกผีของหลวงพ่อพุ่มครับ วัดโคนสวายหรือว่าอ่านว่าวัดโคนสวาทเนี่ยฮะ นครราชสีมาครับ เป็นพระที่ผมสะสมไว้อะครับ ครับผม <laughs> จะชอบสายนี้เป็นพิเศษนะครับ นะผมรู้สึกว่า เป็นพระที่มีส่วนผสมของมนุษย์นะฮะ รู้สึกว่าชอบนะฮะ แต่เรื่องปรากฏการณ์ทาง ลึกลับอะไรยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอนะฮะ นะครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี้เป็นพระ พิมพ์ โคนสมอครับ ของวัดโพครับเรียกว่า พระผงกระดูกผีวัดโพนะอันนี้จะเป็นสำนักที่จะคนจะรู้จักเยอะหน่อยนะครับ วัดโพท่าเตียนนะครับ เป็นพิมพ์โคนสมอนะครับ เพื่อนๆสามารถลองค้นหาใน Google ดูได้นะครับ พิมพ์ว่า พระผงกระดูกผีวัดโพพิมพ์โคนสมอนะครับจะขึ้นมานะจะเป็น รูปร่างแบบนี้นะครับ อันนี้สายตรงทางห้างนี่เขามีการซื้อขายนะครับพิมพ์นี้นะฮะ นี่ครับเนื้อหาจะเป็น เนื้อผงนะครับ แล้วจะมีเม็ดดำๆเนื้อผงท่านเนี่ยเนื้อหาของท่านเนี่ยนะครับจะเหมือนคล้ายๆกับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบครับ แต่ว่า หลวงพ่อพิงค์นี่ก็จะใช้พวกผงใบลานเป็นส่วนผสมหลักนะฮะ อันนี้เดี๋ยวมาชมเนื้อหากันนะครับ พระส่วนใหญ่ของวัดโพเนี่ยครับจะมี ผงว่านนะฮะแล้วก็ ผงพุทธคุณ เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ส่วนผสมหลักก็คือเถ้าอัฐิฮะ พระนี้จะมีเม็ดดำๆนะฮะเป็นคล้ายๆเขาเรียกเม็ดพริกไทยครับ เป็นเม็ดดำๆเล็กๆๆฮะ ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวชมด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นพระถอดพิมพ์นะครับ เห็นแบบนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ด้านข้างครับ พระค่อนข้างหนานะครับ เดี๋ยวชมเนื้อตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ย พระผงกระดูกผีวัดโพธิ์ครับ พิมพ์โคนสมอกันนะครับ เป็นพระถอดพิมพ์มานะครับ เป็นพระถอดพิมพ์ เป็นพิมพ์โคนสมอเป็นพระกุนะครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นพระพิมพ์ปกโพนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ56นะฮะประมาณนี้นะฮะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน เป็นของหลวงพ่อเจิมวัดหอยรากนะฮะ สร้างประมาณปี 2499 นะครับ อันนี้จะมวลสารหลักก็จะเป็นพวก ดินก้นมหาสมุทรแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ หัวกะโหลกนะฮะผู้ที่เสียชีวิตกลางทะเลนะครับ จะติด จากชาวประมงนะฮะเขาลากอวนมาแล้วก็จะติดเป็นส่วนใหญ่จะเป็นหัวกะโหลกฮะส่วนอื่นไม่ค่อยได้ติดมานะฮะ เป็นหัวกะโหลกที่ผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ กลางทะเลนะครับ หลวงพ่อเจิมเขาเรียกว่าเป็นพายนะฮะ นะครับเอามาส่วนผสมในการเอามา ตากให้แห้งนะครับ แล้วก็เอามาคั่วแล้วก็เอามาบดนะฮะ เป็นส่วนผสมนะฮะ ในการทำพระขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ หลวงพ่อเจิมวัดหอยรากนะครับ อันนี้เป็นพระที่ผมเก็บไว้ใช้นะฮะ เพราะจะชอบสายนี้เป็นพิเศษหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้เจอสิ่งลี้ลับเลยนะครับ ครับหลวงพ่อเจิมวัดหอยรากประมาณปี 2499 ครับ นี่ครับ หลายท่านที่เดินสนามนะครับอาจจะเห็นพิมพ์นี้ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับ เพื่อนๆท่านใดเจอแล้วก็ สภาพคมๆอะไรอย่างเงี้ย น่าใช้มากนะครับ นี่ครับ อันนี้เลี่ยมเลยนะฮะ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนะครับจะเป็น พระกีบบัวนะครับ วัดบูนะฮะ สร้างมานะครับเป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ ส่วนผสม หลักก็มีพวกเนื้อเป็นว่านโบราณเป็นไม้ต่างๆที่เป็นมงคลนะครับ แล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ หน้าผากกะโหลกนะฮะ ส่วนหน้าผากนะครับ ส่วนที่เป็นหน้าผากเนี่ยเอามา7หัวนะครับเอามาทั้งหมด7หัวเอาเฉพาะที่เป็นหน้าผากนะครับ เอามาตากให้แห้งนะครับแล้วก็เอามาบดเอามาคั่วนะครับเป็นส่วนผสมนะครับ ถ้าส่องดีๆจะไปเห็นเม็ดเล็กๆๆเป็นเกล็ดๆนะครับนั่นคือ เป็นพวกเกล็ดหัวกะโหลกนะฮะ เอามาทำนะฮะ ไม่รู้จะเห็นว่า จะเห็นเป็นผงเล็กๆเล็กๆๆนะฮะ อันนี้ตลับจะบังเป็นเงาบังหน่อยนะฮะ ด้านหลังทึบตอนนี้ไม่เห็น อันนี้เป็นพระที่ผมเอาไว้ใช้นะฮะเนี่ย นี่ครับ เป็นพระผงกีบบัวนะครับวัดบูนะครับสร้างมาราวปี2480นะฮะ ท่านเพื่อนๆพี่ท่านใดลองไปเสิร์ชหาประวัติได้นะครับ พระผงกีบบัววัดบูนะฮะ ทั้งสายเฮียนี่เขาเล่นหากันนะครับก็อยู่ประมาณหลักพันกว่าบาทนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับ ผมเดินสนามนี่ก็เจอไม่กี่องค์นะครับแต่ว่าเก็บไว้ครับเป็นพระที่ชื่นชอบมากนะครับ ครับ พระสายเฮี้ยนพวกนี้เพื่อนๆพี่ดีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบเนี่ยนะไปลองไปเดินสนามดูนะครับเผื่อจะเจอบ้างนะครับอย่างเช่นพระผงกีบ บัววัดบูหรือว่า พิมพ์คมตะหมอ วัดโพเนี่ยครับยังเป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรนอกพิมพ์นะฮะ ที่ยังหาได้อยู่นะครับแต่พิมพ์หลักนี่ก็ ส่วนใหญ่ของเก๊ก็เยอะนะครับ เดินสนามนี้มันส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอนะครับถ้าเจอก็ประมาณก็ ของแท้เขาก็เปิดราคาที่แพงมากนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดเดินสนามเจอแล้วก็ สนับสนุนให้เก็บไว้ได้ครับ น่าเก็บมากนะครับพระพวกนี้ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องหลากหลายพระเครื่องครับ 0819923750 ครับ ID Line ก็ 0819923750 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ